สวัสดีนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับดาวนี่อีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Daonie Chaneeindy นะจ๊ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้วันนี้วันนี้ดาวนี่จะพามาทำ DIY เสื้อเชิ้ตก็แล้วกันนะคะ รอบนี้เราจะตัดเย็บนะจ๊ะ เพราะว่าเราได้จักรเย็บผ้ามาใหม่ <laughs> ภูมิใจนำเสนอมากได้จักรเย็บผ้ามาใหม่ถามว่าใช้เป็นไหมก็ยังนะคะ ก็ยังใช้ไม่คล่องเพิ่งแบบว่าเพิ่งหัดแบบจะเย็บผ้ารอดหรือร่วงนะจ๊ะ ไปดูกันนะคะว่ามีวิธีการทำยังไงนะคะ การเปลี่ยนเสื้อเชิ้ตให้เป็นเสื้อแบบน่ารักน่ารักนะคะ คือไปดูกันเลยนะคะไป
มาดูอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ มีเสื้อเชิ้ตเก่าหนึ่งตัวกรรไกรยางยืดเข็มหมุดแล้วก็เข็มกลัดค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็นำกรรไกรนะคะ มาตัดเสื้อเชิ้ตตามคลิปเลยนะคะ แค่นี้เราก็ได้ตัวเสื้อแล้วนะคะแล้วก็แขนเสื้อที่เหลือนะคะ เราอย่าลืมนะคะ ตัดแขนเสื้อทั้งสองข้างด้วยนะ เราจะนำมาทำเป็นสายผูกแขนกันค่ะเมื่อตัดแขนเสื้อเสร็จนะคะ เราก็จะมาเลาะเอากระเป๋าเสื้อออกจากตัวเสื้อกันนะคะ ค่อยๆเลาะอย่างระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวมันขาดเด้อ นี่นะคะ เลาะเสร็จแล้วเราก็ดึงออกมาอย่างนี้นะจ๊ะ เมื่อเราเลาะกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเข็มกลัดนะคะ มากลัดตัวเสื้อไว้ เพราะว่าเราจะทำการตัดขอบนะคะ เราจะใช้กรรไกรตัดด้านข้างทั้งสองข้างออกตามไซส์ตัวเราเลยจ้าพอเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการกลับผ้าเอาด้านถูกเข้าหากัน แล้วก็ด้านผิดออกข้างนอกนะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดกลัดผ้าไว้ เพื่อเราจะได้เย็บแบบง่ายๆ นั่นเองค่ะพอกลัดเสร็จหลังจากนั้นเราก็นำไปเย็บได้เลยนะคะ เมื่อเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำยางยืดนะคะมาวัดเพื่อจะได้เย็บเก็บขอบที่เราจะเอายางยืดมาใส่ ตรงอกนี่นะคะให้พอดี พอเราวัดเสร็จนะคะ เราก็นำเข็มกลัดนะคะ เข็มหมุดเนี่ยนะคะ มากลัดไว้ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็นำไปเย็บค่ะ พอเย็บขอบตรงอกเสร็จนะคะ เราก็ใส่ยางยืดได้เลยค่ะ พอเราใส่ยางยืดเสร็จนะคะ เราก็เย็บเก็บขอบให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเด้อ นี่นะคะ ตัวเสื้อของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะ เราจะมาทำสายผูกแขนกันค่ะ โดยเราจะนำแขนเสื้อทั้งสองข้างที่เราตัดไว้ในต้นต้นคลิปนะคะ มาวัดแล้วก็ตัดให้ได้สี่เส้นนะจ๊ะ การวัดขนาดของสายนะคะ ความกว้าง สองจุดห้า นิ้ว แล้วก็ความยาวก็ตามความยาวของแขนเสื้อของเราเลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็ทำการเย็บสายเลยจ้า เมื่อเราเย็บสายเสร็จนะคะ เราก็จะได้สองสายใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะเอามาเย็บติดข้างเสื้อนะคะ เพื่อเป็นสายผูกแขนนั่นเองค่ะ
ทาดานี่นะคะคือเสร็จแล้วนะจ๊ะนี่เราเย็บแบบให้เป็นผูกแขนนะจ๊ะเดี๋ยวเราเอาจะเอาไปลองนะคะว่ามันจะน่ารักยังไงนะคะเดี๋ยวไปลองกันเลยค่ะ
Only human, can't you see? I made, I made a mistake. Please just look me in my face. Tell me everything's okay.